ได้ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม ก็มาพบกับผมนะช่อง YouTube นะคิงผักกางมุ้งนะ ไปคลิปนี้ก็พามารับชมนะแทรกเตอร์นะดีอาทูนีนะ ดีอาทูนี แต่สติกเกอร์นี่เป็นดีหกศูนย์ครับ คันนี้นี่เป็นคลัตช์น้ำมันนะครับคันนี้ เป็นรถอ่า ถือว่าหาดูยากนะครับสภาพแบบนี้ เป็นรถที่สภาพเดิมๆนะครับ เดิมนี่สภาพเดิมนี่ประมาณอ่า ตีไปเลยครับพี่น้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรถสภาพเดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นคลัตช์น้ำมัน ดูหลังคาครับหลังคายังเดิมนะครับ หลังคานี่เป็นหลังคาแท้ครับมาจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นหลังคา ไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์กลาสนะครับ เป็นเสาสี่ต้นนะครับ รถคันนี้นี่ เพิ่งซื้อมานะครับคันนี้ ซื้อมามือสองครับของทีมงานวีระบ้านฟูนะครับคันนี้ ถือว่าเป็นน้องใหม่ครับ เอามาดันกองดินกองหินโดยเฉพาะครับ นี่ครับถือว่าเป็นรถสภาพเดิมๆนะครับคลัตช์น้ำมัน โอ้หาชมยากนะครับสมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับน้อยนะครับ น้อยกัน ก็คันนี้ก็เป็นคลัตช์น้ำมันนะครับสภาพ ใกล้เคียงกับญี่ปุ่นนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้นี่เอามาดันกองหินโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวข้อมูลให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็ KOMATSU นะครับ D ห้าศูนย์ A นะครับ ใช้เครื่องยนต์ของอ่า KOMATSU นะครับสี่สูบนะครับ direct นะครับ direct injection นะครับ รหัสรหัสตัวนี้ก็อยู่ที่ ซี ดี หนึ่งสองศูนย์นะครับ รหัสเครื่องนะครับ ซี ดี หนึ่งสองศูนย์นะครับเก้าสิบแรงม้าครับ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ช่วงล่างก็ล้อเลื่อห้าลูกนะครับ แกเรียนี่ แกเรียสองลูกนะครับแกเรียนี่เป็นล้อเลอร์นะครับรถแทรกเตอร์นะครับ แต่คันนี้นี่คลัตช์น้ำมันครับ รถนี่ต้อยังเดิมๆนะครับใส่หม้อพักนะครับ ไม่ดังนะครับไม่กำรามนะครับ ส่วนมากนี่เกียร์ ส่วนมากนี่คลัตช์น้ำมันนี่ ต้อนี่จะไม่ค่อยลั่นนะครับหลายคันนะครับสังเกตนะครับที่ผมไปตายมานะครับ รถเอ ปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับรถอายุนะครับ ปีผลิตนะครับดูจากเป็นซีเรียลนะครับ สองพันห้าร้อยสิบห้าครับเรายังไม่เกิดกับรุ่นพ่อนะครับรุ่นลุงนะครับ กันนี้นี่ กรอบไฟยังมีอยู่นะครับกรอบไฟนะครับ ของเดิมนี่มีไอ้จมเยอะนะครับกันนี้ ใบเต็กนี่ใหญ่นะครับ ซื้อมาสองแสนห้าครับกันนี้ เออ ถือว่าเจ้าของนี่มือแรกนะครับซื้อมาจากญี่ปุ่นนะครับส่วนก็ทีมงานวีระวัฒน์โพก็จัดมาเป็นมือที่สองนะครับจาก เจ้าของคนแรกนะครับ ดูครับรถพี่น้องประมาณห้าสิบปีนะครับ ห้าสิบปีนะครับรถรุ่นนี้ คุณปูครับคุณปูสายดัน ถ้าน้ำมันนี่ถ้ามันถ้าน้ำมันไม่ร้อนนี่มันจะเลี้ยวไม่ค่อยเดินนะครับหรือว่าเลี้ยวไม่ไปนะครับ ไม่เหมือนกระเด้งนะครับ กระเด้งนี่จะเลี้ยวดีกว่าครับแต่กระน้ำมันนี่เขาเขาบอกว่าถ้ามันร้อนแล้วนี่จะกลับดีกว่านะครับกลับดีกว่ากระเด้งนะครับ ถือว่าเรามาป่าไม้ชมคุณปูนะครับ สภาพนี่ยังเดิมๆครับหาชมยากนะครับในจังหวัดตรังนะครับไม่ค่อยมีนะครับ ถ้ามีก็เจ้าของเดิมก็ไม่ค่อยขายให้นะครับ รถคันนี้นี่เจ้าของเดิมเลิกกิจการนะครับ ก็เขาขายมาให้ใช้ครับกับทีมานนะครับ เพราะว่ารถแบบนี้พี่น้องเอ้ยสี่ห้าสิบปีนี่หายากแล้วนะครับ สภาพเดิมๆ เนี่ย KOMATSU นะครับ ในจังหวัดตรังนี่ใช้กันเยอะกับคุณปูสายดัน คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาดูครับสภาพเดิมๆนี่ ไม่ได้มีกัน ถือว่าหาชมยากนะครับ ใบมีดนะครับดูนะครับเดิมๆนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ หาชมยากครับ จังหวัดตรังนี่ใช้กันเยอะนะครับ KOMATSU แม่ครับโอเคครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็มาเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับสวัสดีครับ